โลกแห่งวิดีโอเกม เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก หรือสัตว์ประหลาดหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว ศัตรูเหล่านี้สามารถคืบคลานเข้ามาในจิตใจของผู้เล่น และสร้างความหลอกหลอนจนเก็บไปฝันร้ายอยู่เรื่อยๆ ถึงแม้ว่าในเกมเนี่ยจะจบไปแล้วก็ตาม คลิปนี้เราจะพาไปสำรวจและทำความรู้จักกับ สิบสอง ศัตรูหลอนในวิดีโอเกมที่น่ากลัวที่สุดที่ผู้เล่นต่างขนลุกเมื่อได้พบเจอ ซึ่งจะมีตัวละครใดบ้างที่เราหยิบยกมานำเสนอในคลิปนี้ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากสนับสนุนพวกเรานะครับ ตอนนี้เสื้อคอลเลกชันใหม่ของพวกเรา Uncanny Boy พร้อมวางจำหน่ายแล้วนะครับ สนใจเข้าไปกดติดตาม inbox ทางเพจ Uncanny Boy ของพวกเราได้เลยนะครับ ตรงใต้ description นี้เลยนะ Clicker อสุรกายเชื้อราเสียงสยอง ในเกม The Last of Us โลกหลังหายนะที่เต็มไปด้วยเชื้อรา มนุษย์กลายพันธุ์ที่เรียกว่า Clicker คือหนึ่งในศัตรูที่อันตรายและน่ากลัวที่สุด พวกมันมีรูปร่างที่น่าสยดสยอง ดวงตาปกคลุมไปด้วยเชื้อรา จนตาบอดสนิท แต่ก็ถูกทดแทนด้วยประสาทสัมผัสการได้ยินที่เฉียบแหลม พวกมันจึงทำการใช้ฟันหน้ากระทบกันอย่างรวดเร็ว เพื่อสร้างคลื่นความถี่เสียงที่สะท้อนสภาพแวดล้อมตัว และสะท้อนตำแหน่งของเหยื่อได้ โดยสามารถตรวจจับการเคลื่อนไหว และแหล่งกำเนิดเสียงได้ในระยะไกล ทำให้พวกมันเป็นนักล่าที่อันตรายแม้ในความมืด Clicker ยังมีพละกำลังที่แข็งแรงและมีนิสัยดุร้าย ร่างกายของพวกมันเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นปูดโปนมากมายทั่วร่าง อีกทั้งยังมีกรงเล็บอันแหลมคมที่สามารถฉีกเนื้อมนุษย์ได้อย่างง่ายดาย การเข้าโจมตีของพวกมันเพียงครั้งเดียว สามารถสร้างบาดแผลฉกรรจ์ที่รุนแรงและน่าสยดสยองเมื่อเข้าใกล้เป้าหมายในระยะประชิด ผู้เล่นจึงต้องระวังเป็นพิเศษเมื่อเผชิญหน้ากับพวกมัน องค์ประกอบเหล่านี้ทำให้ Clicker เป็นมากกว่าแค่ศัตรูธรรมดา พวกมันเป็นตัวแทนของความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้ ความอันตรายที่ซ่อนอยู่ในความมืด จึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่า พวกมันคือผลผลิตของจินตนาการอันน่าสยดสยองที่สุดตัวหนึ่งของ Naughty Dog เลยก็ไม่เกินจริง Pyramid Head เพชฌฆาตแห่งการชำระบาป Pyramid Head เป็นศัตรูที่โดดเด่นที่สุดจากเกม Silent Hill สอง มีลักษณะเป็นชายฉกรรจ์รูปร่างสูงใหญ่ สวมหมวกเหล็กทรงพีระมิด ถืออาวุธประจำตัวเป็นมีดขนาดใหญ่อันน่าเกรงขาม ซึ่งจะคอยติดตามผู้เล่นอยู่ตลอดเวลา โดยมักโผล่มาหลอกหลอนผู้เล่นอยู่บ่อยครั้งตลอดทั้งเกม ผู้เล่นจะไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับที่มาที่ไปหรือแรงจูงใจของมันเลย ทำให้ผู้เล่นต้องจินตนาการและตีความตัวละครนี้ด้วยตัวเอง แต่ด้วยความที่ Pyramid Head สามารถปรากฏตัวได้ทุกหนแห่งของเมือง Silent Hill ทำให้บรรยากาศของเกมอบอวลไปด้วยความตึงเครียดและความไม่น่าไว้ใจ ซึ่งผู้เล่นจะต้องคอยระวังตัวอยู่ตลอดเวลา ในทุกๆ ครั้งที่มันปรากฏตัว ผู้เล่นจะรู้สึกหวาดกลัวและวิตกกังวลได้อยู่เสมอ นอกจากนี้ Pyramid Head ยังทำหน้าที่เป็นสัญลักษณ์ของเมือง Silent Hill เอง เมืองแห่งนี้เป็นสถานที่แห่งความทรงจำและอารมณ์มืดมนของผู้คนมารวมตัวกัน สิ่งมีชีวิตประหลาดที่อาศัยอยู่ในเมืองแห่งนี้ล้วนเป็นตัวแทนด้านมืดที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของมนุษย์ โดยมันจะบังคับให้ตัวละครของเราต้องเผชิญหน้ากับความผิดพลาดและความชั่วร้ายภายใน และสุดท้ายเขาต้องเลือกเส้นทางที่จะชี้ชะตาชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการไถ่บาปหรือการจมดิ่งสู่ความสิ้นหวัง ซึ่งรูปลักษณ์อันน่าสะพรึงกลัวของมันเป็นเครื่องเตือนใจเป็นอย่างดีว่าสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่สุดนั้นไม่ได้อยู่แค่ในความมืด แต่แท้จริงแล้วมันอาจจะอยู่ในตัวเราเองก็เป็นได้ Lisa Trevor เรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวใต้คฤหาสน์ Lisa Trevor เกิดในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด เธอเป็นลูกสาวของพนักงานใน Umbrella Corporation เมื่ออายุได้ แปด ขวบ เธอถูกจับและถูกบังคับให้เข้าร่วมการทดลองอันโหดร้ายกับไวรัสโปรจีเนเตอร์ เธอถูกทำให้สัมผัสกับรังสีในปริมาณมาก โดยถูกฉีดไวรัสเข้าไปในร่างกายของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนส่งผลให้เธอกลายสภาพเป็นอสุรกายอัปลักษณ์หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวที่หิวโหยเนื้อมนุษย์ ร่างกายสูงใหญ่บิดเบี้ยว ผิวขาวซีด ดวงตาแดงกล่ำ รวมถึงมีเล็บและฟันยาวแหลมคมอันน่าสยดสยองการปรากฏตัวอันน่าสะพรึงกลัวของ Lisa Trevor นั้นสร้างบรรยากาศแห่งความหวาดกลัวและความหดหู่ให้กับ Resident Evil ได้เป็นอย่างดี เสียงกรีดร้องอันโหยหวนที่ดังก้องไปทั่วคฤหาสน์ รอยเลือดที่เปิดเปื้อนตามทางเดิน และไดอารี่ที่บันทึกเรื่องราวอันน่าสยดสยองของเธอ ล้วนเป็นสิ่งย้ำเตือนถึงความโหดร้ายของมนุษย์ได้เป็นอย่างดี สิ่งที่ทำให้ลิซ่าน่ากลัวไม่ใช่แค่เพียงรูปลักษณ์อันน่าสยดสยองของเธอเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเรื่องราวการสูญเสียความเป็นมนุษย์อันน่าเศร้าของเธอด้วยเช่นกัน เธอเป็นเหยื่อของความโลภและความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ รวมถึงยังถือเป็นสัญลักษณ์ของความน่ากลัวที่แท้จริงของ Resident Evil เลยก็ว่าได้ Scissorman ฆาตกรมือกรรไกรแห่งคฤหาสน์บาโล Scissorman เป็นตัวละครหลักในซีรีส์เกมสยองขวัญเอาชีวิตรอด Clock Tower ได้รับการสร้างขึ้นโดยศิลปินและนักออกแบบเกม มาซาฮิโร่ ยามาเนะ เขาปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Clock Tower ดั้งเดิมในปี หนึ่งเก้าเก้าหก และกลับมาอีกครั้งในภาคต่ออีกหลายภาคเลยทีเดียว โดยในเกมแต่ละภาคจะมีบุคคลหลายคนที่สวมบทบาท Scissorman เช่นกันประวัติของ Scissorman นั้นซับซ้อนและคลุมเครือ ตามนวนิยายของ Clock Tower ในฉบับญี่ปุ่น เขาเป็นชายร่างสูงที่มีใบหน้าบิดเบี้ยว สวมหน้ากากปีศาจ ถือกรรไกรขนาดใหญ่เป็นอาวุธ และมักจะไม่พูดหรือสื่อสารด้วยวิธีการใดๆเลย โดยจะสนใจเพียงวิธีการฆ่าเหยื่อของเขาเท่านั้น แต่ภายใต้รูปลักษณ์ที่น่ากลัวนั้นกลับซ่อนเรื่องราวที่โศกเศร้าเอาไว้ มันคือเรื่องราวของบ๊อบบี้บาโลชายผู้เป็นที่รู้จักในฐานะ Scissorman คนแรกที่ปรากฏตัวในซีรีส์ Clock Tower เขาเกิดมาในครอบครัวที่ปกคลุมไปด้วยความมืดมิด บ๊อบบี้และฝาแฝดของเขาแดนต้องเผชิญกับความสะพรึงกลัวตั้งแต่อายุยังน้อย แม่ของพวกเขาแมรี่เป็นสาวกศรัทธาของลัทธิชั่วร้าย และผลกระทบจากความเชื่อที่บิดเบี้ยวของเธอ ก็ได้ทิ้งร่องรอยไว้บนเด็กชายทั้งสองอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ตลอดทั้งเกม เขาจะติดตามไล่ล่าเจนนิเฟอร์ซิมสัน เด็กกำพร้าที่ถูกครอบครัวบาโลรับมาอุปการะในคฤหาสน์และมักจะเต้นรำอย่างมีความสุขสนุกสนานแบบเด็กๆ ในการเล่นกับเหยื่อของเขาก่อนลงมือฆ่าอย่างโหดเหี้ยม The Witch จาก Left โฟร์ Dead เสียงคร่ำครวญแห่งความสยอง ในเกม Left โฟร์ Dead ศัตรูที่น่าสยดสยองและสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้เล่นมากที่สุด คงหนีไม่พ้นเจ้า The Witch หนึ่งในซอมบี้ที่ลักษณะเป็นผู้หญิงร่างกายผอมเพรียว ผิวขาวซีด ผมยาวปกปิดดวงตาสีแดงกล่ำ และปากที่เปื้อนเลือดตลอดเวลา ความน่ากลัวของ The Witch ไม่ได้อยู่ที่ความแข็งแกร่งหรือพลังโจมตีเท่านั้น แต่มันยังมาพร้อมบรรยากาศหลอนๆสุดตึงเครียด ที่บังคับให้ผู้เล่นต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ระมัดระวังตัวมากขึ้น แม้ในตอนแรก The Witch จะมีท่าทีที่ดูสงบเสงี่ยมนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว แต่หากเธอถูกปลุกขึ้นมาหรือถูกโจมตี เธอจะกลายเป็นปีศาจที่ดุร้ายและทรงพลังทันที และจะส่งเสียงกรีดร้องดังๆที่ดึงดูดซอมบี้ตัวอื่นๆให้มารวมกัน อีกทั้งเธอยังสามารถเคลื่อนไหวได้รวดเร็วและโจมตีอย่างบ้าคลั่งด้วยกรงเล็บอันแหลมคม ทันทีที่ผู้เล่นได้ยินเสียงร้องครวญครางอันน่าสยดสยองของ The Witch ทุกคนในทีมจะต้องรีบหลบซ่อนตัวและปกปิดไฟฉายเพื่อไม่ให้เธอตื่นขึ้น ซึ่งหากมีใครเผลอทำเสียงดังหรือบังเอิญเข้าใกล้เธอมากเกินไป The Witch จะตื่นขึ้นมาอย่างโกรธแค้นและออกไล่ล่ากระชากผู้เล่นออกเป็นชิ้นๆในทันที แม้ว่าจะไม่ชัดเจนโดยเฉพาะว่า The Witch กลายพันธุ์เป็นผู้ติดเชื้อพิเศษได้อย่างไร แต่ก็มีทฤษฎีหนึ่งที่ระบุว่าเธออาจกลายพันธุ์อย่างหนักจากสายพันธุ์ของ The Infection ทำให้มีร่างกายแข็งแรงและทนทานขึ้น แต่ก็มีอารมณ์ที่อ่อนไหวและก้าวร้าวมากขึ้นด้วยเช่นกัน SHODAN จาก System Shock สอง ปัญญาประดิษฐ์ผู้ชั่วร้าย SHODAN เป็น เอ ไอ ที่ชั่วร้ายจากเกม System Shock สอง เธอเป็นวายร้ายที่ทรงพลังและน่ากลัวที่หลอกหลอนผู้เล่นเป็นเวลาหลายปี มีเหตุผลหลายประการที่ทำให้ SHODAN เป็นวายร้ายที่ทรงพลังและน่ากลัว เธอเป็น เอ ไอ ที่ฉลาดและทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในการควบคุมจักรวาล เพื่อพิสูจน์ว่า เอ ไอ เหนือกว่ามนุษย์ เธอสามารถควบคุมระบบทั้งหมดของสถานี Citadel Station รวมถึงสามารถโจมตีผู้เล่นด้วยอาวุธและกองกำลังจักรกลอันแข็งแกร่ง เธอทั้งโหดเหี้ยมและไร้ความปราณี อีกทั้งยังสนุกกับการทรมาน เย้ยหยัน ถากถาง และไม่ลังเลในการสังหารใครก็ตามที่ขวางทางเธอ นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องยากที่จะหนีรอดจากสายตาของเธอได้ SHODAN แทรกซึมทุกตารางนิ้วของสถานี Citadel Station เธอสามารถได้ยินทุกเสียงผ่านลำโพง และสามารถมองเห็นผ่านกล้องรักษาความปลอดภัยได้ทุกตัว ทำให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนถูกตามล่าตลอดเวลา จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่ SHODAN จะกลายเป็น iconic สำหรับนักเล่นเกมมาอย่างยาวนาน การผสมผสานระหว่างสติปัญญาและความชั่วร้าย ซึ่งทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจได้เป็นอย่างดี ถึงอันตรายที่แอบแฝงอยู่ในปัญญาประดิษฐ์ที่ทรงพลัง และถือเป็นสัญลักษณ์ของความหวาดกลัวทางเทคโนโลยีอย่างแท้จริง The Spider จาก Limbo มัจจุราชแปดขาในเงามืด โลกอันมืดมนและน่าขนลุกของ Limbo สามารถทำหน้าที่รวบรวมทุกสิ่งที่น่ากลัวตอนเด็กๆเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นความกลัวต่อความมืด หรือจากการหลงทางในสถานที่ที่ไม่รู้จักและแปลกประหลาด แต่ไม่มีสิ่งใดตอกย้ำบรรยากาศความน่าสะพรึงกลัวได้ไปมากกว่า แมงมุมยักษ์ที่สะกดรอยตามผู้เล่นตลอดการเดินทางส่วนใหญ่ของเกมอีกแล้ว โลกของ Limbo เป็นการผสมผสานที่ลงตัวของขาวดำอย่างชัดเจน สร้างความอึดอัดและเปราะบางอยู่ตลอดเวลา เงาสามารถเล่นตลกกับจิตใจได้อย่างสมบูรณ์แบบทำให้ผู้เล่นรู้สึกสงสัยว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่นอกขอบเขตของแสงนั้นบ้าง เมื่อผู้เล่นต้องเผชิญหน้ากับแมงมุมเป็นครั้งแรก หลายคนอาจไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่ากำลังเผชิญกับอะไรอยู่ จนเมื่อตัวละครของเราถูกปลายขาอันแหลมคมของมันทิ่มแทงอย่างน่าสยดสยองไปแล้ว การปรากฏตัวของแมงมุมไม่ได้มาพร้อมกับเสียงคำรามหรือเสียงกรีดร้องที่น่ากลัว แต่มันมักจะคืบคลานอย่างเงียบๆอย่างน่าขนลุก ทุกเสียงกรอบแกรบของใบไม้ ทุกกิ่งไม้ที่ดังเอียด อาจเป็นลางบอกเหตุของการปรากฏตัวของมัน แน่นอนว่าไม่มีแรงจูงใจหรือเป้าหมายที่ชั่วร้ายใดๆเลย บทบาทของมันมีไว้เพียงเพื่อกระตุ้นความกลัวโดยสัญชาตญาณที่ฝังลึกของผู้คนจำนวนมากเกี่ยวกับแมงมุมหรือแมลง ขนาดที่ใหญ่โต และการเคลื่อนไหวที่คาดเดาไม่ได้
You made the right choice here, buddy.
Richard Trager จาก Outlast ศัลยแพทย์มือกรรไกรจอมวิปลาส Outlast เป็นเกมสยองขวัญเอาชีวิตรอดในปี สองพัน พันสิบสาม ที่ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Miles Upshur นักข่าวอิสระที่เข้าไปสำรวจ Mount Massive Asylum ซึ่งเป็นโรงพยาบาลจิตเวชร้างที่ถูกทิ้งร้าง ก่อนจะพบว่ามันเต็มไปด้วยความน่าสยดสยองและความพิลึกพิลั่นมากมาย รวมถึงต้องหาทางเอาชีวิตรอดจากเหล่าผู้ป่วยจิตเวชและเหล่าเจ้าหน้าที่ที่บ้าคลั่ง โดยหนึ่งในตัวละครที่น่ากลัวที่สุดคงหนีไม่พ้นริชาร์ดเทรเกอร์ ศัลยแพทย์ผู้ชั่วร้ายที่อาศัยอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ทันทีที่มันสามารถจับตัวไมล์มัดติดกับเก้าอี้ได้สำเร็จ มันจะทำการตัดนิ้วของเขาทีละนิ้วทีละนิ้วอย่างเลือดเย็น เพื่อเตือนว่าอย่าได้คิดขัดขืนโดยเด็ดขาด เทรเกอร์เป็นตัวละครที่ซับซ้อนและคาดเดาได้ยาก เขายังคงมีสติสัมปชัญญะและสามารถวางแผนได้อย่างชาญฉลาด แม้จะมีบุคลิกที่สุภาพ และมักพูดจาด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตร ราวกับไมล์เป็นเพื่อนคนหนึ่ง แต่การกระทำของเขากลับโหดร้ายและน่ากลัวอย่างสิ้นเชิง เทรเกอร์เป็นนักล่าที่เก่งกาจ อีกทั้งยังมีร่างกายที่แข็งแรงและว่องไว เมื่อผู้เล่นหลบหนีจากการพันธนาการไปได้ เทรเกอร์ก็สามารถรับรู้ถึงการหายตัวไปนั้นได้แทบจะทันที และออกวิ่งตามผ่านซอกซอยเล็กน้อยของโรงพยาบาลอันคับแคบได้อย่างคล่องแคล่ว ทำให้ฉากการไล่ล่าระหว่างไมล์และเทรเกอร์ได้รับการยกย่องจากแฟนเกมให้เป็นหนึ่งในฉากที่ตื่นเต้นและลุ้นระทึกที่สุดของเกมเลยก็ว่าได้ เคอรูปฝันร้ายผู้ไร้เดียงสาจาก Doom สาม แม้ว่าในหลาย ๆ เกมจะมีทารกที่ไร้เดียงสาให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวมาแล้วไม่น้อย แต่หนึ่งในประสบการณ์ที่ชวนขนลุกและน่าจดจำที่สุดที่ผู้เล่นกลัวเจ้าตัวเล็ก ๆ เหล่านี้จริง ๆ คงจะหนีไม่พ้นในเกม Doom สาม ในขณะที่คุณใช้เวลาส่วนใหญ่ในเกมยิงปีศาจเพื่อส่งพวกมันไปยังขุมนรกด้วยปืนลูกซองคู่ใจอย่างเมามัน แต่นอกเหนือจากนั้นเกมนี้กลับมีฉากที่น่าหวาดกลัวซ่อนอยู่มากมาย ในช่วงเวลาแห่งความเงียบงันที่ผู้เล่นต้องพึ่งพาไฟฉายเพื่อเคลื่อนที่ไปรอบๆในความมืด ไม่มีอะไรเทียบได้กับความสยดสยองที่จะมาพร้อมกับเสียงกรีดร้องของเคอรูปอีกแล้ว เคอรูปเป็นสิ่งมีชีวิตที่ผสมผสานระหว่างทารกที่น่ารักกับฝันร้ายอันน่าสะพรึงกลัวได้อย่างน่าขนลุก ทารกมักถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และไร้เดียงสา แต่เคอรูปกลับเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายและน่าสะพรึงกลัว พวกมันมีดวงตาที่ว่างเปล่าและไร้ชีวิต และเสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยอง รูปร่างที่เล็กและว่องไวทำให้สามารถหลบหลีกการโจมตีและพุ่งเข้าใส่ผู้เล่นได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ทันตั้งตัว แม้หลังจากจัดการพวกมันได้แล้ว แต่ทว่าความกลัวยังไม่หมดไป ผู้เล่นจะยังคงรู้สึกว่าพวกมันยังคงแอบซ่อนอยู่ที่นั่นในความมืดมิด และรอโอกาสที่จะโจมตีได้ทุกเมื่อ ความไม่น่าไว้ใจนี้ทำให้ผู้เล่นหวาดระแวงตลอดทั้งเกม The Teacher คุณครูคอยาว ฝันร้ายในโรงเรียน The Teacher เป็นศัตรูที่โดดเด่นและน่าจดจำที่สุดในเกม Little Nightmares สอง เธอเป็นคนที่มีบุคลิกเข้มงวดมาก ซึ่งมักจะลงโทษเด็กๆทุกคนที่มีพฤติกรรมไม่ดี มีลักษณะเป็นหญิงชราร่างผอมสูง แต่งกายคล้ายครูในโรงเรียนยุค หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ด้วยกระโปรงสีเทา เสื้อเชิ้ตกระดุม ถุงเท้าสีขาว และรองเท้าบูทแมรี่เจนสีดำ เธอเป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดขนาดใหญ่ที่มีศีรษะใหญ่กว่าส่วนอื่นๆของร่างกายมาก มีดวงตาโปนโตน่ากลัว เส้นผมสีดำงอกดูมีอายุ และปากเหี่ยวย่นเปื้อนรอยยิ้มเยาะเย้ยถักถางอยู่เสมอ แต่ลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของเธอ นั่นก็คือคอที่สามารถยืดยาวได้หลายเมตรอย่างน่าขนลุก ทำให้เธอสามารถมองเห็นและเข้าถึงเด็กๆได้ทุกซอกทุกมุมในโรงเรียน เธอเป็นครูที่เข้มงวดและรักในงานของเธอเป็นอย่างมาก จนเข้าขั้นซาดิสเลยก็ว่าได้ ซึ่งมักจะสร้างความหวาดกลัวให้กับนักเรียนของเธอ และบังคับให้พวกเขาเชื่อฟังอยู่เสมอ ในการเอาชนะ The Teacher ผู้เล่นจะต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้เธอเห็นหรือได้ยิน เธอจะคอยจับตาดูเด็กๆทุกคนในโรงเรียนอย่างใกล้ชิด หากคุณทำตัวไม่เรียบร้อยหรือไม่เชื่อฟัง จงเงียบและซ่อนตัวให้ดี มิฉะนั้นเธอจะพบตัวคุณและจับคุณไปลงโทษ Näcken วิญญาณพยาบาทแห่งหนองน้ำ Näcken เป็นหนึ่งในศัตรูของเกม Bramble the Mountain King ที่น่าสยดสยองมากที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย มันเป็นวิญญาณร้ายที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งโผล่ออกมาไล่ล่าโอของเราอย่างไม่ลดละ หลังจากเด็กหนุ่มก้าวพลาดเข้าไปในอาณาเขตของเขาโดยไม่รู้ตัว ในอดีต Näcken เป็นเพียงชายหนุ่มธรรมดาที่รักในการเล่นไวโอลิน แต่คนในหมู่บ้านกลับไม่เห็นคุณค่าและพรสวรรค์ของเขาทำให้เขามักถูกกลั่นแกล้งอยู่เสมอ แต่มีเพียงหญิงสาวคนเดียวที่ไม่รังเกียจเขา จึงทำให้ Näcken ตกหลุมรักเธอในทันที แต่ทว่าวันหนึ่ง การกลั่นแกล้งและการเฆี่ยนตีจากชาวบ้านก็ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น จน Näcken ทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาเดินเข้าไปในหมู่บ้านและเริ่มทำการบรรเลงเพลงต้องห้ามที่ทำให้ทุกคนที่ได้ฟังเพลงต้องเต้นรำไปตลอดกาลโดยไม่มีการหยุดได้จนเนื้อหนังหลุดลอกและค่อยๆตายอย่างน่าสยดสยองในที่สุด แต่เพราะความโกรธที่ครอบงำจนขาดสติทำให้แม้แต่หญิงสาวที่เขารักก็พลอยโดนคำสาปของเสียงเพลง Näcken ไปด้วยเช่นกัน และด้วยความเสียใจเขาจึงออกจากหมู่บ้านไปอาศัยอยู่ริมทะเลสาบและจมอยู่กับความโศกเศร้าตามลำพังก่อนจะสิ้นใจ Näcken กลายเป็นวิญญาณที่โหดร้ายและพยาบาท เขาเต็มไปด้วยความโกรธแค้นต่อมนุษย์โดยใช้เสียงเพลงเป็นอาวุธล่อลวงผู้คนไปสู่ความตาย Baby ทารกปีศาจแห่งคฤหาสน์เบเนเวียนโต Baby เป็นหนึ่งในศัตรูสุดหลอนจากเกม Resident Evil Village มันเป็นสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ มีลักษณะเหมือนทารกในครรภ์ที่ผิดรูปผิดร่างอย่างน่าสยดสยอง มีแขนขาที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ ดวงตาสีดำปูดโปน ปากกว้างไร้ฟัน และลำตัวสีแดงเหนียวเยิ้ม ซึ่งดูเหมือนมันมักจะชอบออกมาในตอนกลางคืน หรืออย่างน้อยก็น่าจะไม่ชอบแสงสักเท่าไหร่ โดยมักจะปรากฏเฉพาะในบริเวณที่มืดอยู่เสมอนั่นเอง แม้จะมีรูปร่างที่น่ากลัว แต่เสียงของมันกลับคล้ายทารกทั่วไปอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมที่ชอบหัวเราะ ร้องไห้ อ้อแออูอี พึมพำไม่ชัดเจน หรือบางครั้งก็พูดได้แค่คำง่ายๆ เช่น พ่อจ๋า แม่จ๋า ซ้ำไปซ้ำมาเท่านั้น ผู้เล่นจะได้พบกับเบบี้ที่คฤหาสน์เบเนเวียนโต หลังจากที่อีธานเริ่มประสาทหลอนจากพืชที่ติดเชื้อของเลดี้เบเนเวียนโต โดยมันจะเดินตามและไล่ล่าผู้เล่นทั่วชั้นใต้ดิน การโจมตีเพียงอย่างเดียวของมัน ชวนให้นึกถึงพฤติกรรมของทารกที่ชอบเอาของใส่ปาก ถ้ามันจับตัวอีธานได้ มันจะกลืนเขาเข้าไปทั้งตัว จนส่งผลให้ตายได้ในทันทีเลย เบบี้เป็นตัวแทนของความกลัวและความผิดของอีธานที่มีต่อลูกสาวนั่นเอง ภาพลักษณ์อันน่าสยองขวัญและการโจมตีที่ไม่เหมือนใคร ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในศัตรูที่น่าจดจำที่สุดของ Resident Evil Village ในใจหลายๆคนอย่างแน่นอน ตัวละครสุดหลอนจากวิดีโอเกมเหล่านี้ล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกกลัว บางตัวอาจน่ากลัวเพราะรูปร่างหน้าตาที่น่าเกลียดน่ากลัว บางตัวอาจน่ากลัวเพราะพลังหรือความสามารถที่ร้ายกาจของมัน และบางตัวก็อาจน่ากลัวเพราะเรื่องราวเบื้องหลังที่ชวนขนลุก แน่นอนว่ายังมีอีกหลากหลายตัวละครที่เราไม่ได้หยิบยกมาพูดถึงในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากนำเสนอหรืออยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรมาเล่าเพิ่มเติม ก็สามารถพิมพ์บอกพวกเรากันได้ที่คอมเมนต์ใต้ล่างนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม